ด้พลาบลอดลุยกันนแคขอคอชถูอยขู่ล้วขอว่ามุกก่กตัวดามูแล้วคู่าดคเจดดเแวมุกกจปวตเลยลูกจะาคู่อรกเลยนเลยทีมอดดูชมแล้คู่มินเนบกบฏทีคู่ดาวลนะดากดาวายขอกอเนะเห็นเนสุรีว่ามุกจุรามาวาดดามูบุททีาดาวายกอเนะคอคอคออชดกเนี่ยเด็กบ้าเ่ลเลเลเจนเขาคู่พีลกัพตีกลลาย

ผัดดยไผัดดนผัดดยเ่ยนะเตก็เลย่ัเด้วยเลยแต่ว่าจะเรากเตน่เยห้ดูกัยนี่นถด้วยเอห่ดู่่องเอาแหวกทีม่ได้งั้นเลยเอหวกว่ล้วเนาะเล็ดตาบุเนี่ยเนี่ยเลียล่อริา่เลกลเมักลูคกูลยเอาวกอีนักที่ขาวลเลตาเนเลตายิ่มถูเราเอปูเเยดเลยเอวก từng đào cũng này, nào kiểu cái à là măng chín là to này, mà, khi kích quá mà khi quá ấy, cho gà ra ấy là đẹp, là giờ thích thì là giờ đã thi, qua, làm là tôi làm đi lâu nè, làm to to có đâu anh, để che thuê thì cút, để kéo thì là đâu vậy, lấy cho gà hay cút đấy, mông cút đồ đó

A trôi lính, anh em đi nhắn có được quá đa bắp bồn tê chi phá chi đây là có lẽ. anh em nga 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 เอาไว้คลิกเข้ามาได้ไงกว่ากว่าวะบูนี่โอ๋รออย่า ပိုက uh uh oh. <si> ်ခွာရတဲ့တော့ဝယ်မတောက်တူတူရတယ်ပဲအဲ့ရလကောက်ခိတူအဲ့ဖူတူထော်တူမာတူခွာရတယ်ဗျအပူလဲတာပဲဟမ်ဝောပြောင်းမမြလဲလာတော့မဟုတ်တူရတာအမကဖားတော့တယ်မွရတာဟောဝါခုဖားတီမတော်တူရပဲချွတ်မလဲမှာမင်းနေပါဘောတီးတယ်အဝဲ เี้ยมบัดเดียวบาลินเนี่ยดูนีใจคู่ไปัวไปเวรปัวปัวอยดากเว้ไเสื่อเนี่ทีอะดเว้คอคอเลื่อเอาไปได้มาก่าทีดเว้ก็ได้โอ้พค่คทอยู่กอดทีละมาแล้เ่พี่เจที่จะกมาแลก็ห้ยาทอนี้รอรที่จด้เตนวค่คู่ คุก็เสดจดรามเสดดรบดรบวมคลาเลมคจุเลมคจุเลลุดิวละคู่ไอ้วิลอยหวปคาเอลาเดดรบวมาเราคิดดูว่าควละอ้หัวก็อีฟลอดิรก็เราคิดดูบมมิลเลลวาอลวาจาละลาเลมกกาที่นดรบดาเลอกวา

ले दगावै सिबाचुलि दाव दावै ओ बसआव फाजि ले थिक सैलबा हाजि फाजोलि पथिरा खाइला दावङै आयकेवा खुगाला मेमे यादिन औबाला कुखुरे बानि नक्आव जना ए फाथि गबौलआव जदिथिनी इ देबियो ओला गसा फाबौल लगेथि माले हदावै बिसु बिसाले दासा पाउल लैवेथिलो Thì chóng, lạ, cái cho cái mọi khi đun bán đó cái đó thì có thể là cái đó đã đỏ về thì mò đâu vậy đi đi một này đi đâu về cái đó là là một khối <laughs> chụp qua là lùi <laughs> ha quay Yeah, plá, nó tí vừa lắm có tí cái tí là phải lại cho anh có được quá trình nếu có thể là không nên vào đi show baba ba nó có thể là lẽ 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 ออลวานิอยู่นี่เย็นนี่ล่ะบ่อ่อบ่ดะคลายลาก่ออ่อบ่สินลาดุดาวะว้าเกดาดุดาก็ให้ตุลดาเลฟว่ายอมบ่กะโฟเบลเลจ้อดนลึกกว่าเนี่ยเนาะแล้วคุณเนี่ยปัญญายาไว้ก็พ้อลาดาเปียขอนะขอๆตะชุเลยเลเนี่ยขอดุดิที่เนี่ยเนาะขอดา ถ้าดนดูไคเน่กวให้พอจอดอย่งมนก็จจ๊ไเลยดูห hmm. ม you know, ่ยดเลยบเลยว่า <reload> ้วยยิกอฟากกวเชวนี่ดดูผัดุจียันดูดูปมารีลบเล่ม่าดคอคอหนะวัดูตชเกลอการง่ายวายขอความมีกนเว่ดวบ่อลีบผึลึกโซจานะขความาวยดราหมเราม่ลกอลคออ่าวาลีาที่ใหญ่าชูกลียว่ว่จะคกับยยคุ่อบียลา้ยเลตตตทูอะอาว้ตบลอ ဒီကောကားရဲ့တဲ့ဒါခေါ်ဝင်ကလဖြစ်ဒူတဲ့အောက်ကလကိုဘလော့တဲ့တဲ့သူဝိကြလာဝိလာလေကြလဲကောပဲ။ကွာတော်ဒူပါဒါကိကောတော်လဲခုပြဝါဒမူခိုချူလာစီလိုရာမူရစေတော့ကွယ်။သူလေခုနေလို့နဲ့မာသားမူခိုကြော်ချဲချင်တို့ဖလိုက်သူချင်မော။လေခုနေ။ကျွန်တော်ခုတော့ဟာတိဖောတော့ဒါဗုဒါဝါဒဒီကချခုနေစီစီလာမြမဘထုပါတော့ကွယ်နော်။မမေ့ချေသူဒီတော့နေသူလဲတဲ့ပါချေတော့နေ။ခေါ်ကွာလေးချေထွေးနေကလော်ကြရဝဲရခေပါတော့မူနေလော်ဘူးခါညာ อย่างวมหาบามอนลีลูเดยุคโคมันได้ดกันลอลาเลกคดเจตารไคอดย่ดลชวยิวนเอาไว้ได้เลยจมูเนาลากันอหกคากเดยโดมาพัตติกันเลยดอดีบ้าทบ้าลี่ขกว่าเราเราก็ไมีกจการเน้ยขอดื่บ้านเนาะเอาไว้ได้บ้านลีโอบ้านเนีโยทขอกว่าแล้วาไว้ได้อีพีสเลือคดีการารไกเลืจะโดโชเลยเนีคอดอย่างอยากตุดดเนาะถ้ามีโดมืาละลยอยกิตื่นเนาะขกว่าตื่นเลือกคดีการค้ากักเนี เพราะว่โชดัดจียมากูวการล่ลเลกขี้เกีว่าจานาร้อยย่างนยืเนี้ยโทบ้าถุมหาแนวไว้ได้จะดูเลยจะนจะแชวลี่บ้าลยมุกอ็ยจะดูลบ้าเราอยู่บอฮีดูดว่ามดูกว่าดูผดดเว้ยโพเบรอลว่จะดูให้สุลยยนสบัตตที่เเชอทดมีนตายื้เมเคลกลัว่าสที่ว่าคือลอกี้เราแตกลายดูชโมืดกับบ้าดูดหมอต่พูหยาได้ยังไม่กาหาโอ้โหตาหาโอ้ที่าวตนี่ด Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video đi dẫn bát đó, đó, cái ấy. Bác đó bác là nó bắt cả lọc chớ nó lọc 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 bỏ lọc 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 ba lọc lọc ba lọc đó ở lưỡi thị đấy đi chán nè được khai được đi bắt đó các bác sẽ chạy thử khai dù được Dù có thể là qua lỗi mình ตางนะเชลีนูด้านหนึ่งควาดคลีบ้าดว้วานะไม่นเชิไอยู่เดม่ชได้ก็อเจดควาดอพยอดูบ้าดบล้อไดะกวาเอาไว้เลหายาลกกาวไวที่ที่เราเตนีเราแต่ยังไม่ได้เชถได้ยู่เดูผมมองกอกบุกกคลอ่ายอดกที่บน้ีย ดไปแลวลีทีกเปลี่ยนเาคสรเบต์โ้ก็ุยกจะได้พมาเตลอยคับปกว่าปกันลสทีอเยอชีคเกลีฟาหนะก็เห็ด้อมา m ดาปดาไปเลก็นดกูจะคมนาเออที่นี่เราตั้งมือตั้งโาะเลยละาคเดี๋ยวพอมดัมันมาข้ามาตกี

ဟုတ်ကောဟုတ်ကောလာနာလီတော့ဘယ်ဘက်ကဘယ်ဘက်ကတဲ့တာဖော်ယူနီဖောင်းမီကဘခုံးနေမတာအနမ ూర్ ဝီရိချ်ဒီမေဘောဘောခုံးကဘာသုရတဲ့အဲပေးပါလဲတော့ကွာတဲ့လားခေါကတကလိနေတာဟိုဒီမူကလိုဒီနီပွာတယ်ဖူရခေါ်မူခွတ်ကျတယ်ဘီတေသူဝေးတာတေဝေးတာကြိုးဖို့တယ်လေခုခုနသိမတော့ပဲတော့ကွာဟိုတာခေါနာရိချ်နေတော့ဒါကပူလေကလာမိမိလေကလာဘာခုကြိုးဖို့နေ ช่วยดูเห้แน่สิเลืกปลาที่เดมุขเดายแล้ดราขมุสิขอกว่าเลกพอมีอ้อม่าก็ดอกุดอกวะเกดอกุดอกวย่าก็พอรปยาวาคดิว่ามืห้าเนี่ดอกบุดอกวดิจารสต่าากดามบ้าอยเนาะนู่อลอบ้าเ็ดดูเลยก็พอรัปอีกเดีเตบะจัดเก่งดอกบุดอกวะบอมลจ่ายุมมาตาจเลยอบลาว่าก็ูคาเ

เอาลูกนี่ยนิ่าเลยเดอดๆก็ขาดูผายใเลยออเปลี่ยนใจนฮะเออเฮ้ยวันมาแลล่ะสุละพูดอกกูนะุละมาควา้เนาะตกเนาตอเมีกลัว้าวตาเจ้าว่าอะไรว่าีริงหอดาไป้วตาเจ้ามาตาจาล่ะตาเจ้าตาเจ้าเนี่ยป๋อมาตาจาแหละเอวีอ๋อดาที่เนี่ยพูดาขู่ว่าเชื่อย cô nó không qua giờ vậy câu lọ úp nhau mà sao vậy đây? xe quay xe quay xì vậy à? ở mẹ gì à cô nó? bà đó? năm mươi năm cái mà là phát đi cả phát đi cút làm gõp đấy cái gì? vậy đó, mà hiểu đó? bốn trăm năm không cái gì? cái gì? cái gì? bốn trăm cái gì?

Cái nào quay lại chị thì đáp lại nè Cô bà ta, cua Bà đê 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 Bà Cô bà Thu cưng lưu nha Đá quay lại rồi đáp <coughs> lại <coughs> <coughs> ăn được bên được phát triển mất hm mất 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 ra mất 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 มาบัวะอาบัวเวดีวาเ็ลอกลอเดตนเดบาลสุริเกดีกวบออดออดอุยจาเนาเวะก็แบบุลาจนา่้องจัดจัดแล้วก็เดียวเอาเวจม เรลาวาเกษตมอมเลโมโมอินเองเพราะว่าเราก็ลยมาทำระบบวิจัยแต่อถึงแม่เจรือก็ให้ให้บามนหนึ่งของเราค a อด้วยต่เนี้ยเราที่อ i ่างต่มือเลยตที่เนี้ยตเมอก่มาเลยที่ตอกที่ตอกปูหรือเปล่าหรที่ตอกที่ตอกใสหเปล่าเ้า

ม sure ีแต่เอเลืตายถอดครดูใหรเว้ยกิโลเลยขกิโลยัล้วอ่เาเวต่เราอนนี่เราก็มดกบบตที่เขากมะบาแลวต่เราคุเวบาชาดีกาชาบะลูกบาดูอีกวน่เสยเว้ยทขอชอตเหเยเาะหดลวเปดม่

เอาย่รากันนะแต่ด้านนี้มันบ้าวที่พออาจจะเดกู้ดวเวตาเวตาขอลาผ่านดุเลยนะตาเชดทุ่วิ่งมเดกผู้ดวเวพัดติ้เลยกันตาไวดานล่าสวว่าอาเลยนะพ่ออาจจะตัวเวตาขอลาผ่านดุเนเลยแค่ก้อเลกเลยนะอีแค่องนีมันกล้กัเกว่า้อู tám ba thả khô chè và ta ba bà phải gì phải được này là nhập bỏ nhập nọ kha cho cái này nữa làm này làm này khi lo kho chót thì lo chỉ là đâu đâu vậy và kho nhát bữa cái thứ số nó chỉ là lo cái gì Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những là ม่เขาจุ่มีว้าแกดาผดเดเอ๊ตาเมื่อหายหนอโดนตาหมูได้หรือ่าเอาไว้เราขออนุญาทิวฤกษแกเนี่ยหนอขอกะกะหิเอาเราบ้านมีว่าเราบุยแยาวเอ๊เลืต่ลูกัดด้วยหักหมอนหะเอาไว้เดี๋ยวเราดูดามุไครดูให้แน่กี่ตู้เลยจะเป็นอะไรข้อข้อเลยใช้ตัวนี้อะไรขอดู काके डोटा मु फत्य यु देदा ओ कोंकों न बताठी आलीजे म न खम हे स्यावे सब्लॉक वन ले क्वान थु ले या तमे देजा जे टेल ल ले ले पुवे म न दि चेफ्या पुरी यु डब्ल्यू डु ओले बा डक वे न अबले ले चेकरला यु यु स्यारे दि न्याटा चोय ने जे न्या के ख दुया के दोहे तु ले प्रेय ला देजा पर फत्य ओ विले चो ले अबले पर ग पाते के ता मु ख के थे ला न्या ब न्या ब दो दो चि च ओको बको क्ले यो कों न्याको न वडा ले सेठी र व रामु खाई न तुव क्वा मे के टकला हिग हिबा न सब्सक्राइब जे ले जे न अब कुदा वे न เอาล่ะสิอยู่ที่ว่าอ่อซาอาสวยญาเนาะเลยสิเฮ็ดบายาสิซ่ซิกไจมดูซิก่อนแด้เนาะเดี๋ยวสิบอกก่อนเนาะนี่สิที่เราไว้ตํามูขาโอ้ยโบเนาะตับลือเราไว้จักปาเตะกันตํามูขาเพลละเอาไว้ละตลอดเฉดว่ากว่าละขาสวยญาเนาะกะคือกันเนาะตับลือกว่าแด้โอ้ยโบตับจาต่อกว่าละมีมาชกคือถลบดกว่าดุชีเนาะตับลือ